<laughs> สวัสดีค่ะ ทักทายกันค่ะ ตอนนี้บีก็อยู่ที่เมืองไซเทนดอปนะคะ วันนี้บีก็มาทำงานกับแฟนจ้ะเพื่อนๆ <laughs> โทนี่ก็มาถึงนะ หาแต่บอลนะคะ อยากจะเล่นแต่บอล <laughs> ว่าไงคะ เอาละจ้ะ เดี๋ยวบีจะต้องช่วยแฟนนะคะทำงานซะก่อนนะ ตอนนี้เราไม่ได้มาที่นี่นะคะ เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้อ่ะดูสิ ลูกแอปเปิลร่วงเต็มเลยนะ เดี๋ยวบีจะต้องช่วยแฟนนะคะ เก็บลูกแอปเปิลนะคะ ออกนะ เพราะว่าตรงนี้แฟนบีจะต้องเอ่อตัดหญ้านะคะ ลูกแอปเปิลร่วงเต็มเลย แล้วก็มีของเก่าด้วยที่บีเก็บไว้ตั้งแต่คราวที่แล้ว เดี๋ยวจะเอาใส่เอ่อรถนะคะ แล้วก็เอาลงไปทิ้งข้างล่าง เอ่อ Ich holen die Äpfel im
Ja, muss man eine große Kiste.
โอเค
So rote Kisten oder irgendwas, die grünen da
อือฮึ อ่าฮะ
ausräumen und
โอเค เดี๋ยวแฟนบีจะไปตัดหญ้าดูนะ <laughs> กำลังเตรียมตัว นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บใส่ถังอันนี้ แล้วก็ไปตั้งไว้ในรถนะคะ จะได้ง่าย แอปเปิลตรงนี้มันร่วงทุกปีเลยนะเพื่อนๆ แฟนบีมาทำก็ต้องเก็บต้องเก็บทุกปีเหมือนกัน ปีที่แล้วนะคะมีชเวตเกตนะ หรือว่าลูกพลัมนะคะ ที่เขาเอาไปทำเป็นพุนแห้งอ่ะเพื่อนๆ แต่ว่าปีนี้ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ปีนี้เอ่อปีที่ปีที่แล้วอ่ะ เราทำน้ำผลไม้จากไอ้เชอร์รี่ใช่ไหม แต่ว่าปีนี้อ่ะเชอร์รี่เรามาไม่ทันนะ มันเสียนะคะ <laughs> โทนี่ก็เล่นสนุกเลย ปีนี้แอปเปิลเยอะเหมือนเดิมนะคะ แต่ที่ไม่มีก็คือ ลูกพรุนนะคะ ลูกพรุนอย่าง เอ่อ มีน้อยเนาะ เราก็ทำงานนะ โทนี่ก็จะเล่นแต่บอล มันไม่ไหวนะลูก เอ้ย เดี๋ยวบีทำอันนี้เสร็จแล้วบีก็ไม่มีงานทำแล้วค่ะ แต่บีจะรีบทำให้มันเสร็จ เพราะว่าเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู เอ่อ บอมแบร์นะคะ ลูกบอมแบร์อยู่ฝั่งนู้น เดี๋ยวบีจะเก็บไปทำน้ำผลไม้นะคะ แฟนบีชวนบีมาวันนี้ก็เพราะว่าอยากให้บีอ่ะมาเก็บลูกบอมแบร์ เดี๋ยวแกจะตัดลงมา เดี๋ยวบีเก็บแอปเปิลเสร็จแล้วเดี๋ยวบีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูเนาะ ไปนู่นแล้ว เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วเก๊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 โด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  โอเค เธอหาไม่เจอนะ <laughs> ตอนนี้นะคะ บีก็เก็บแอปเปิลเสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆดู แหม ถ้าเก็บขายได้นี่ก็คงจะดีเนาะ <laughs> นะคะ ก็จะเป็นแอปเปิลที่มันเสียนะคะ มันร่วงลงมาค่ะ แล้วมันเสีย เดี๋ยวบีจะเอาไปใส่รถไว้นะ แฟนบีค่ะไปตัดหญ้าอยู่ตรงนู้น ตรงนู้นมันจะเป็นต้นองุ่นแล้วก็ต้นบอมแบร์นะ เดี๋ยวเก็บแอปเปิลเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ลงไปดูนะว่ามัน เอ่อ จะเก็บเอาไปบ้านได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องดูดใบไม้นะคะ แล้วก็เป่าได้ด้วย มาตัดหญ้าทำความสะอาดเก็บกวาดนะคะ ใบไม้ อันนี้เป็นองุ่นค่ะเพื่อนๆ องุ่นเขียว แต่ว่ามันทำไมเสียอย่างนี้ก็ไม่รู้นะคะ เต็มเลย มันยังไม่สุกดีค่ะ เสียดายเนาะ มัน มัน มันขึ้นราเพื่อนๆ อันนี้เป็นองุ่นแดงค่ะ ที่บีเก็บไปแล้วนะ ที่บีเอาไปทำน้ำผลไม้นะคะ อร่อยมาก บีได้มาประมาณห้าลิตรเนาะ ส่วนองุ่นเขียวมันเก็บไม่ได้จ้ะเพื่อนๆ มันขึ้นรา มันขึ้นรานะ ดูสิ น่าเสียดาย แล้วก็เสียแล้วด้วย เดี๋ยวเราไปดู ดู เอ่อ เบอร์รี่กันจ้ะเพื่อนๆ นี่อยู่ตรงนี้ เอากล่องมา เอากรรไกรมานะคะ มาดูก่อนว่ามันสุกไหม หรือว่ามัน มันเสียไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมาเนี่ยมันดำเต็มต้นเลย นี่นะคะกำลังสุก นี่จ้ะเพื่อนๆ ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นี่นะ ขยายได้แค่นี้นะคะ นี่ เดี๋ยวแฟนบีจะตัดลงมานะคะ จะตัดต้นมันลงมา นี่ค่ะ ทั้งแถบนี้เลยนะ นี่เต็มเลยนะ จะตัดลงมาแล้วเดี๋ยวบีจะเก็บนะคะ เอาไปทำน้ำผลไม้ มันเป็นลูกเล็กนะคะ วันนั้น เอ่อ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วที่มานะ หวานมากเลยนะคะ เต็มเลยนะ อยู่สูงมากค่ะเพื่อนๆ ตรงกำแพง นี่มันจะเป็นแบบนี้ เบอร์รี่ ลูกเล็กนะคะ ก็ใช้เวลาในการเก็บเยอะนั่นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวให้แฟนตัดลงมานะคะ แล้วเราจะตัดเอาไปทำน้ำผลไม้จ้ะ ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะคะ บอมแบร์ อันนี้ก็หวานเหมือนกันค่ะ นี่นะ เนี่ยค่ะ ลูกมันจะเป็นลูกเล็กๆแบบนี้เลย แต่ต้นนู้นมันอยู่สูงนะคะ มันเริ่มแก่แล้ว นี่ อันนี้เดี๋ยวเก็บกินได้เลยนะคะ <laughs> เต็มเลย โอ้ย ตรงนี้เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวบีจะมาตัดเอา ดูนะคะ เต็มเลยจ้ะเพื่อนๆ สะออนเนาะ เดี๋ยวจะมาตัดเอานะคะ นี่บีตัดถึง เนี่ย เดี๋ยวบีจะตัดเอา อืม เดี๋ยวมาชิมกันนะ ว่ามันหวานไหม โอ้โห <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆ เก็บมาสักต้นเลย หวานมาก ต้นนี้ต้นเก่าลักนะคะ นี่กำลังมีลูกเลยเขียวๆนะ อืม <laughs> ต้องใส่ถุงมือนะ เพราะว่ามันเป็นหนามนะคะ อันนี้นะกินสดๆหวานมากนะ นี่นะคะ ตัดแบบนี้เลย เดี๋ยวอันไหนที่อยู่สูงๆบีก็จะปีนบันไดเอานะคะ ตรงนี้อัน <laughs> นี่จ้ะเพื่อนๆ เป็นแบบนี้ วันนี้นะคะ เราแวะมาหาเพื่อนนะคะ พี่สาวเพื่อนนะคะ เขาก็เลยชวนเรากินข้าวนะคะ นี่ก็เป็นบ้านเขาค่ะเพื่อนๆ แต่เขาแบบว่าไม่ชอบเอ่อ เอ่อเข้ากล้องนะคะ เราก็เลยแบบว่าไม่ได้ถ่ายนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะ <laughs> ตอนนี้นะคะ พวกเราก็พากัน เอ่อ กลับมาแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ ไปหาเพื่อนนะคะ เอาน้ำยาวัสซาสต็อปนะคะ ไปให้เขา แล้วก็พอดี เอ่อ บ้านพี่สาวเขาอยู่ตรง ตรงใกล้ๆนะคะ พวกเราก็เลยเอาน้ำยาไปส่ง แล้วก็พี่สาวเขาเจอ เขาก็เลยเชิญให้พวกเราไปทานข้าวนะคะ ข้างใน พวกเราก็เลยแบบไม่ได้ไปร้านอาหารนะ บีก็ไม่ได้ถ่าย เอ่อ บรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูหรอก เพราะว่าพี่สาวเขาแบบว่าไม่ชอบออกกล้องอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยให้ความเป็นส่วนตัวเขานะคะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะมาเก็บ เอ่อ เบอร์รี่ต่อนะคะเพื่อนๆ นี่บีตัดมาได้เยอะแล้วนะคะ นี่ที่บีปีนขึ้นไปตัดมาได้ ได้เยอะอยู่ค่ะ นี่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะตัดอีกนะคะ เดี๋ยวจะลองเอาไปทำน้ำผลไม้ดู ไม่รู้ว่ามันจะได้ ได้ยังไงนะคะ เพราะว่า <laughs> ถ้ามันน้อยเนาะ นี่นะคะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้ ตรงนี้ได้แค่นี้ เดี๋ยวไปดูตรงนู้น ไม่รู้ว่าแฟนบีเขาจะตัดลงแล้วแบบมันจะได้เยอะไหมนะเพื่อนๆ เปรี้ยวอมหวานนะคะ ลูกดำๆอ่ะหวาน โทนี่เธอทำอะไรหืม
Pass auf da, nicht draufsteigen, das macht alles
โอ้ โย
Musik.
Um, das kann essen oder nicht? ไหน
Nein, Schatzi.
Was ist das?
Ja,
Wie Bombe.
das ist ein Lorbeerbaum.
หืม เม็ดมันเหมือนกับเอ่อบลูเบอร์รี่นะ แต่ว่ามันกินไม่ได้นะคะร่วงเต็มเลย แฟนบีบอกว่าเดินระวัง เพราะว่าถ้าเหยียบแล้วมันจะเป็นสีม่วงเนาะ มันจะไม่สวยนะ <laughs> ว่าไงคะคุณโทนี่ฮะ นี่จ้ะ สถานที่ทำงาน <laughs> ตอนนี้บีก็ทำงานของบีเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผลไม้ก็ได้ไปแล้วนะคะ แฟนบีก็กำลังเตรียมเก็บของให้มันเข้าที่นะคะ แล้วก็เดี๋ยว ก็คิดว่าจะได้เดินทางกลับแล้วล่ะเพื่อนๆ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะ นี่นะ ตรงนี้เดี๋ยวบีจะพาไปดูเวลาช่วงหน้าหนาวอะค่ะ อากาศมันดีมากเนาะ เราก็มาทำงานนะคะ ช่วงหน้าหนาวที่มีหิมะ เดี๋ยวบีก็จะพาเพื่อนๆมาดู ตรงนี้จะสวยมาก นะคะ <laughs> ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ บีก็ต้องขอตัวไปก่อน ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมวิดีโอ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดี เอาวิดาเซน